พ่อตาย พ่อยัง ย้อนกลับมากล่าวถึงคุณยาย ผู้มีญาณหยั่งรู้ ที่มักมาสนทนาธรรมกับท่านอาจารย์มั่นบ่อยๆที่บ้านหนองผือแห่งนี้ แกยังคงมีชีวิตอยู่แต่ก็ชราภาพมากแล้ว เวลามาวัดแกจะค้ำด้วยไม้เท้า มาครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งต้องพักถึง5 หน ทั้งๆที่บ้านของคุณยายก็อยู่ไม่ไกลจากวัดนัก คือประมาณ10 เส้นกว่า คุณยายแกสงสารหลานชายซึ่งเคยอุปถากท่านอาจารย์มั่นมาก่อน เกรงจะไม่ทราบถึงคุณธรรมของท่าน หมายถึงหลวงตา และ อาจปรนนิบัติรับใช้ท่านไม่ดีเท่าที่ควร แกเลยแอบบอกหลานชายว่า นี่นะ กูจะกระซิบให้มึง มึงต้องรู้นะ มึงรู้แล้วยังว่าวัดหนองผือนี้พ่อตายแล้วพ่อยังมึงรู้ไหม พ่อตายแล้วพ่อยัง จากนั้น แกก็ชี้ไปที่ท่าน แกเรียกท่านว่าท่านมหา แกกระซิบหลานต่อว่า ท่านมหาบัวครองวัดแทนครองธรรมแทนแล้ว ครองทุกอย่างสมบูรณ์เต็มที่แล้วนะ ให้มึงเคารพเหมือนกันกับหลวงปู่มั่นนะ มึงอย่าปล่อยอย่าวางนะ ให้มึงคอยแอบปฏิบัติอุปถากท่านนะ ไม่มีใครรู้ละกูกระซิบให้มึงมึงอย่าไปบอกใครนะ พระเณรที่วัดหนองผือระยะนั้นต่างเห็นว่า คุณยายแกออกมาหาท่านอาจารย์มั่นอย่างไร แกก็ออกมาหาท่านแบบเดียวกัน เหมือนกับสมัยที่ท่านอาจารย์มั่น ยังคงมีชีวิตอยู่ไม่ผิดกัน ท่านเล่าถึงเหตุการณ์ในตอนนั้นว่า หลวงปู่มั่นเสียไปแล้ว เราไปจำพรรษาที่นั่น แกก็ออกมาจากบ้านมาหาเราตอนเช้า จึงถามแกว่า มานี่พักกี่หน แกตอบว่า5 หน แล้วมาทำไม ก็มันอยากมานี่ แกพูดอย่างนั้นแหละ นิสัยแกพูดอย่างตรงไปตรงมา มาอะไรเราว่า ก็มันอยากมานี่ก็มาแหละ แกมาเรื่อยมาหาเรา พอฉันเสร็จแล้วแกก็มา ขึ้นมาคุยธรรมะลั่นเลย สนุกนะแกพูดธรรมะ พูดด้วยความรู้ คนไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนหนังสือตัวเดียวก็ไม่ได้นี่ แกพูดนี้ร่าเริงมาก พระเณรนี่รุมเลย เวลาแกพูดมันน่าฟังทั้งนั้นนี่ แกพูดด้วยความรู้ออกมาในแง่ต่างๆ รู้พวกอิน พวกพรหม พวกเทวบุตรเทวดา นิสัยของหลานชายที่ปิดความลับไว้ไม่อยู่ คำกระซิบของคุณยายจึงเป็นที่รู้กัน และเป็นเรื่องที่น่าขบขันที่หลานชายคนนี้ยังแอบเอาความนี้มาบอกแม้กระทั่งตัวท่านเองรู้เรื่องตาย ในพรรษานี้ วันหนึ่งมีโยมมาจากในเมือง ได้นำยาถ่ายท้องมาถวายให้พระเณรในวัดฉัน จะด้วยเหตุผลใดนั้นท่านลืมเลือนไปเสีย พระเณรองค์อื่นๆเมื่อได้ฉันยานี้แล้วต่างก็ถ่ายท้องกันแบบปกติ ตามฤทธิ์ยาถ่ายทั่วไปที่เจ้าหน้าที่กำหนดไว้ จึงไม่มีอะไรผิดแปลก แต่สำหรับท่านเอง หลังจากฉันไปได้ไม่นาน ผลปรากฏว่า ท่านต้องถ่ายท้องอย่างหนักถึง25ครั้ง อาเจียน2ครั้ง ความรุนแรงถึงขนาดที่ว่าเศษอาหารนี้ พุ่งออกมาติดข้างฝาเลยทีเดียว จนร่างกายอ่อนลงอ่อนลงอย่างรวดเร็ว แม้ว่าท่านจะฉันยาแก้กันแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถแก้ฤทธิ์ยาขนาดนี้ได้ หลังจากนี้ไม่นานก็เกิดทุกขเวทนาอย่างหนัก ชนิดเฉียดฉิวต่อความตาย หรือจะเรียกว่าตายไปแล้วก็ไม่น่าจะผิด เพราะถึงกับหมดความรู้สึกรับรู้ทางส่วนร่างกายทั้งหมด เหตุการณ์ตอนนี้ เกิดขึ้นในขณะท่านอยู่ในห้องส้วม อย่างไรก็ตาม แม้จะเกิดทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส แต่เพราะท่านเคยพิจารณาเรื่องเหล่านี้มาก่อนแล้ว จึงไม่อาจทำให้ท่าน รู้สึกสะทกสะท้านหวั่นไหวแต่อย่างใด ท่านเล่าถึงอาการในขณะนั้นดังนี้ ที่ว่าถ่ายถึง25ครั้งอาเจียน2ครั้งนั่นน่ะมันจะไปจริงๆ 99% ไม่เห็นมันเผลอนี่ ไม่เห็นมันกลัวตายเลย จะไปเดี๋ยวนี้เชียวเหรอเอาไปก็ไป แน่ มันสนุกพิจารณากันสบายเลย ตอนมันจะไปจริงๆความรับผิดชอบในส่วนร่างกายนี้ มันหดมาพร้อมๆกัน ข้างล่างก็หดขึ้นมาอยู่กลางหัวใจนี่ข้างบนก็หดลงไป ข้างซ้ายข้างขวาหดเข้ามาพร้อมกันเลย จากนั้นแล้วร่างกายก็หมดความหมาย คือร่างกายเป็นเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนไปแล้ว หูนี่เลยหนวกไม่ใช่หนวกไม่ใช่บอดเสียแล้ว เลยนั้นไปแล้วเป็นท่อนไม้ท่อนฟืน ทุกขเวทนาก็ดับหมด นี่จึงได้เชื่ออย่างแน่ใจว่า คนเราเวลาจะตาย ถ้ามีสติทราบเรื่องของตัวเองอยู่อย่างชัดเจนแล้ว ขณะจะตายนั้นเวทนาต้องดับหมด อันนี้มันดับ ขณะที่เวทนาดับหมด ทั้งๆที่ทุกขเวทนาอย่างสาหัส พอถึงขั้นจะไปจริงๆแล้ว ความรับผิดชอบในความรู้สึกนี้ มันหดตัวเข้ามา วูบเดียวเท่านั้นพร้อมกันหมดเลย เข้าไปอยู่ตรงกลางนี้ ตรงกลางนี้ก็สักแต่ว่ารู้นะ จะว่าเป็นจุดเป็นต่อมแห่งผู้รู้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี พูดได้แต่ว่าสักแต่ว่ารู้เท่านั้น แล้วทุกขเวทนาดับอะไรดับ ร่างกายดับหมดจากความรู้สึกของกายเอง และความรู้สึกของทางประสาท จิตก็เป็นจิต ทุกขเวทนาก็ดับพร้อมกันเลย นั่นตอนนั้นตอน 99% นี่วิตก จะไปเดี๋ยวนี้เชียวเหรอ เอา ไปก็ไป กำหนดจิตขยับเข้าอีก เหมือนกับจะช่วยให้มันไป มันก็เลยเป็นพลังอันหนึ่ง ด้วยอำนาจพลังของจิตที่กำหนดจะไปนี้ เลยเป็นพลังทำให้จิตมันซ่านออกไปอีก ให้รับรู้ในสิ่งต่างๆในส่วนต่างๆของร่างกาย หือ ไม่ไปหรือ ไม่ไปก็อยู่สิ แน่ เป็นอย่างนั้นไม่ลืมนะ ความรู้สึกของเจ้าของเป็นอย่างนั้นจริงๆคิดอย่างนั้นด้วยเวลาจะไป จะไปจริงๆเหรอ เอา ไปก็ไปสิ กำหนดปั๊บ เพื่อจะช่วยให้มันไปเสีย คือไปอย่างหายห่วงพูดง่ายๆ ไม่ได้สงสัยอะไรนี่ ระยะนั้น เราก็ไม่ได้สงสัยอะไรแล้ว หายสงสัยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพูดตามความจริง เวลานั้นมันจะมาประกาศความจริงให้เราเห็นอยู่สิ ตอนจะตายนี่ก็ไม่เห็นมันกลัวอะไร มันตามรู้กันทุกระยะระยะ จนกระทั่งถึงว่าหมดทุกขเวทนาที่เป็นอย่างสาหัส ขนาดถึงขั้นจะตาย มันก็รู้ของมันอยู่ตลอดเวลา ไม่พลั้งไม่เผลอ จนทุกขเวทนาในร่างกายนี้ที่เป็นสาหัสดับจนหมด เพราะความรับผิดชอบของจิตมันหดตัวเข้ามาวูบเดียวเท่านั้น ทุกขเวทนาก็เป็นอันว่าดับไปพร้อมกันกับความรับผิดชอบทางด้านร่างกาย เอาจะไปเดี๋ยวนี้เชียวเหรอ เอา ไปก็ไป ยังเหลือแต่ความรู้เท่านั้นกำหนดปั๊บเข้าจุดความรู้นั้น ไม่ถึงนาทีนะ มันซ่านออกไปอีก พอซ่านออกไป หูก็ได้ยิน ตาฝ้าฟางก็เหมือนกับมองเห็น ความรู้สึกทางส่วนร่างกายก็รู้ ทีนี้ ทุกขเวทนาก็เริ่มขึ้น ก็สาหัสเหมือนอย่างที่เคยเป็น สาหัส มันก็สาหัส ในส่วนร่างกายต่างหาก ไม่ได้สาหัสในจิต ไม่ได้เข้าถึงจิต จิตเป็นปกติอยู่อย่างนั้นธรรมดาธรรมดา จากนั้นอาการป่วยของท่านก็ค่อยทุเลาลงทุเลาลง กำลังวังชา ก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นเป็นลำดับ และกลับคืนจนเป็นปกติในที่สุด บ้านห้วยทราย จังหวัดมุกดาหาร หลังท่านอาจารย์มั่นได้มรณภาพ ท่านหลวงตา จำพรรษาที่บ้านหนองผือได้1 พรรษา จากนั้นก็ไปจำพรรษาที่บ้านห้วยทราย อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร อยู่ถึง4 ปี จนถึงปี 2497 พระเณรก็หลั่งไหลติดตามไปอยู่ด้วยมากมาย ตามบ้านเล็กบ้านน้อยแถบนั้น แต่ที่สำนักของท่านจริงๆมีประมาณ10 กว่าองค์ ท่านก็ให้ความเมตตาสงเคราะห์พระเณร ด้วยการเทศนาอบรมสั่งสอน ด้วยความเอาใจใส่จริงจัง เข้มงวดทั้งธรรมวินัยทั้งข้อวัดปฏิบัติต่างๆและเทศให้กำลังใจ ในการบำเพ็ญเพียร จนพระเณรหลายองค์ รวมทั้งฆราวาสเกิดผลประจักษ์ใจขึ้นเป็นลำดับ เข็นหนักด้วยอรรถธรรม ท่านอาจารย์สิงห์ทอง เป็นองค์หนึ่งที่ได้อยู่จำพรรษาในระยะนี้ด้วย ในหนังสือประวัติย่อท่านอาจารย์สิงห์ทอง ได้กล่าวถึงความจริงจังของหลวงตา ต่อพระเณรยุคบ้านห้วยทรายว่า ท่านพระอาจารย์มหาบัว ท่านเข้มงวดกวดขัน กับพระเณรที่ไปปฏิบัติกับท่านมาก ยามค่ำคืน ท่านอาจารย์มหาบัวจะลงเดินตรวจพระเณรในวัดโดยไม่ใช้ไฟฉาย ว่าพระเณรองค์ไหนทำความเพียรอยู่หรือเปล่า ถ้ามองเห็นจุดไฟอยู่ ท่านก็จะไม่เข้าไป ถ้าองค์ไหนดับไฟ ท่านจะเข้าไป เข้าไปจนใต้ถุนกุฏิ แล้วฟังเสียงว่า จะนอนหลับหรือเปล่า หรือนั่งภาวนา เพราะคนที่นอนหลับส่วนมาก เสียงหายใจจะแรงกว่าธรรมดาที่ไม่หลับ ถ้าหากว่าองค์ไหนนอนหลับก่อน4 ทุ่มแล้ว พอตอนเช้าประมาณ ตี 4ท่านจะเดินตรงไปที่กุฏิองค์นั้นแหละ และถ้ายังไม่ตื่น ตอนเช้าลงศาลาจะเตรียมบิณฑบาต ท่านจะเทศว่าให้พระเณรองค์นั้น ถ้าท่านได้เตือนถึง3 ครั้งแล้วไม่ดีขึ้น ท่านจะขับไล่ออกจากวัด ให้ไปอยู่วัดอื่นโดยพูดว่า ผมสอนท่านไม่ได้แล้ว นิมนต์ออกไปจากวัดเสีย ฉะนั้น พระเณรยุคบ้านห้วยทราย ภายใต้การนำของท่าน จึงมีความภาคเพียร ในด้านการทำสมาธิภาวนาเป็นอย่างมาก ต่างองค์ต่างลักกัน แอบปฏิบัติคือ บางองค์เวลาหมู่เดินจงกรม จะขึ้นกุฏิแล้วไม่จุดไฟ ทำท่าเหมือนกับว่านอน แต่ความเป็นจริงนั่งภาวนา เวลาหมู่ขึ้นจากทางจงกรมหมดแล้วจึงค่อยลงมาเดินก็มี ท่านอาจารย์สิงห์ทอง เคยเล่าให้ฟังว่า สมัยนั้นเหมือนกับว่า พระเณรในวัดนั้นจะไม่ค้างโลกกัน พอตื่นนอนขึ้นมา มองไปเห็นแต่แสงไฟโคมสว่างไสว ตามกุฏิของพระเณร เหมือนกับไม่นอนกัน เรื่องอาหารการกิน เขามีกบหรือเขียดตัวเดียวอย่างนี้ เขาก็แบ่งใส่บาตรได้4 บาท4 องค์ก็มี คราวที่อดอยากมะเขือลูกเดียวอย่างนี้ เขาจะผ่าใส่บาตรได้4 องค์ ทั้งนี้เนื่องจากทางอีสานนั้นกันดารน้ำ โดยเฉพาะหน้าแล้ง บางแห่งต้องได้กินน้ำในสระพร้อมทั้งไปตักเอาไกลด้วย เป็น 2-3 กิโลเมตรก็มี เพราะขุดบ่อไม่มีน้ำ ถึงจะมีบางแห่งน้ำก็เค็มกินไม่ได้ และสิ่งที่ตามมาด้วยคือ ความอดอยากเรื่องอาหารการกิน อาศัยแก่นไม้รากไม้ ใบไม้มาต้มฉัน นานๆจะมีน้ำอ้อยก้อนทีหนึ่ง ก้อนเดียวแบ่งกันฉัน 3-4 องค์ก็ยังพอ บางปี พระเณรป่วยเป็นไข้มาลาเรียเกือบหมดทั้งวัด ยังเหลือแต่ท่านพระอาจารย์มหาบัว และพระอีกองค์หนึ่งก็มี เป็นผู้ทำกิจวัตรประจำวัน เช่น ปัดกวาดลานวัด และตักน้ำใช้น้ำฉัน หลวงปู่ล่าเขมปัตโต วัดภูเจ้าก้อจังหวัดมุกดาหาร เป็นองค์หนึ่งที่อยู่ร่วมจำพรรษาด้วยในระยะนี้เช่นกัน หลวงปู่ล่าเล่าถึงบรรยากาศยุคบ้านห้วยทรายไว้อย่างน่าประทับใจ ดังนี้ สมัยนั้น เดือนพฤษภาคม ข้างแรมหลังวิสาขบูชา 2496 แล้ว ปีนั้นมีพระ11 รูป สามเณร4 รูป คือ พระอาจารย์ผู้เป็นหัวหน้าอาจารย์มหาบัว พระอาจารย์สม พระอาจารย์สิงห์ทอง หลวงพ่อนิน ข้าพเจ้า หลวงปู่ล่า คุณเพียร คุณสุพัฒน์ คุณเพ็ง คุณศรีหา คุณลี คุณสวาท และเณรน้อย เณรน้อยอีกองค์ เณรบุญยัง เณรโส ปฏิปทาของหลวงปู่มหาพาธรรม เหมือนสมัยยุคหนองผือหลวงปู่มั่น เพราะสมัยห้วยทรายแขกโยมยังไม่มาก ประวัติยุคห้วยทราย ก็เป็นยุคที่พระอาจารย์มหาตีและเข็นพระเณร โดยไม่ได้เลือกหน้าเหมือนกัน แต่อย่าลืมว่าสมัยบ้านห้วยทรายในยุคนั้น ในศาลาโรงฉัน ยังได้ใช้กระโถนกระบอกไม้ไผ่บ้านอยู่นะ แม้อยู่ตามกุฏิเป็นส่วนมากก็เหมือนกัน น้ำมันก๊าซก็มีเพียงปีละ2 ปิ๊บ ผ้าที่จะทำไตรจีวร ก็เหลืออยู่หมดวัดเพียงปีละไม้2 ไม้เท่านั้น มูลค่าในวัดทั้งหมดรวมกันในวัด บางทีก็100-200เท่านั้น ปรารภไว้เพื่อให้กุลบุตรสุดท้ายคำหนึ่ง จะได้ไม่ลืมตัวในสมัยวัตถุนิยมหรูหรา เพราะเกรงกิเลสจะหรูหราขึ้น ด้านเสนาสนะ ก็กั้นใบตองและฟางเป็นส่วนมาก พระอาจารย์มหา ก็ยังอยู่กุฏิฟากและมุงหญ้า ประตูหน้าต่างก็ทำเป็นงวงฝาแถบตองผลักไปมา หรือเวิกออกแล้วก็ค้ำเอา ด้านทำความเพียร มีเวลามากกว่าทุกวันนี้ คราวหนุ่มอยู่หลวงปู่มหายิ่งเปรียวกว่านี้มาก พวกลูกศิษย์ ที่ได้ไปหุ้มหลวงปู่บ้านตาดในยุคปัจจุบันนั้น องค์ท่านอนุโลมที่สุด อย่าว่าองค์ท่านดุเลย อัศจรรย์ความเด็ดเดี่ยวองค์หลวงปู่มหา ด้วยเหตุที่หลวงปู่ล่า ท่านเห็นถึงปฏิปทาความจริงจังของหลวงตา ตั้งแต่สมัยที่ปฏิบัติต่อสู้กับกิเลส กระทั่งถึง ระยะที่เป็นครูบาอาจารย์ สอนสั่งพระเณรหลายรุ่นต่อหลายรุ่นด้วยกันมานี้ ดังนั้น เมื่อหลวงปู่ล่าท่านตั้งวัดภูเจ้าก้อขึ้นมา มีพระเณร เข้ามาศึกษากับท่าน เพื่อให้พระเณรลูกหลาน ที่อยู่ในการปกครองได้เห็นคติแบบฉบับอันงดงาม การแสดงธรรมของท่าน จึงมักต้องได้กล่าวถึงหลวงตาอยู่เสมอเสมอ ดังบันทึกฉบับหนึ่ง ที่หลวงปู่ล่า ท่านเขียนเป็นจดหมายทิ้งไว้เพื่อเป็นอุบายสอนพระดังนี้ วัดบรรพตคีรีภูเจ้าก่อ บ้านแวงตำบลหนองสูงใต้ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร21 มิถุนายน 2536 กราบเท้าทูลเรียนถวายองค์หลวงปู่ ที่เกล้าเคารพจนเกล้าสิ้นภพสิ้นชาติ ในระหว่าง 4-5 วันหลังที่ล่วงมา เกล้าได้กราบเท้าทูลถวาย ฝากมุ้งมาทูลถวายองค์หลวงปู่ กับพวกครูโรงเรียน ที่เขาปรารภว่าจะมากราบเท้าองค์หลวงปู่ พร้อมทั้งมีจดหมายอยู่ในที่นั้นด้วย ถ้าหากว่าองค์หลวงปู่ได้รับพร้อมกันแล้ว จงทรงพระมหากรุณาให้พระเลขาตอบจดหมายให้เกล้าทราบด้วยเถิน เพื่อจะได้หายกังวลเกล้าเมื่อพิจารณาขณะจิต ก็ได้นึกถึงองค์หลวงปู่อยู่เป็นอาหารของใจอย่างเคารพสูงยิ่ง และ องค์หลวงปู่ทรงปฏิปทาเด็ดเดี่ยว สมต้นสมปลายเป็นธรรมอันหาได้ยากในสมัยปัจจุบันนี้ เรื่องนอกๆที่เกล้าวิจารณ์ตามประสาอารมณ์บ้าของเกล้าที่เป็นบ้านั้น เกล้าได้พิจารณาลึกลงไปกว่านั้นมาแต่ไรแต่ไรแล้ว และ ไม่มีที่จะแซงองค์หลวงปู่อันใดได้เลย ถ้าผู้หนักไปในทางธรรมแล้วก็จะได้อัศจรรย์องค์หลวงปู่ ที่เด็ดเดี่ยวเป็นทิฏฐานุคติของอนุชนรุ่นหลังอย่างยอดเยี่ยม การกราบเท้าทูลเรียนถวายจดหมายองค์หลวงปู่ ถ้าเขียนน้อย ก็ไม่สมเจตนาของเกล้า ถ้าเขียนมากองค์หลวงปู่ก็จะน่าเบื่อ ไม่รู้ว่าความพอดีอยู่ในระดับใด ต้องยอมบกพร่องยกธงขาวต่อองค์หลวงปู่อยู่เสมอเสมอ ผูกขาดจองขาดจนเกล้าสิ้นภพสิ้นชาติ กราบเท้าทูลเรียนถวายมาด้วยความเคารพสูงยิ่ง จนกล้าวสิ้นภพสิ้นชาติ กล้าว พระล่าเขมปโต